อะไรนะคะ
ดอกไม้
Happy เลยนะครับ
โอ้โห
Happy เลยนะครับ Happy เลยนะครับ
Happy New วาเลนไทน์ค่ะ
เกือบ Happy New Year
Happy บอกมาม่านะครับ
ดอกประมาณครับ
รัก โอ้
โอ
ครั้บ
ยังไงนะคะรักมาต้องทำยังไงนะลูก
ให้ยังไงนะครับ
ต้องทำยังไง ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ครับ
ในที่สุดน้องก็
พี่วาเลนไทน์เลยนะครับ
ได้ดอกไม้
พอดีจะกิน
ที่จะกินอันนี้ใช่ไหมจะบอกว่าดอกไม้เราใหญ่กว่าอีกค่ะนี่ดู สูงเท่านี้เดี๋ยวจะตัดแล้วนะ ตัดเตี้ยหน่อยเนาะ โอ้ ตัด แล้วอันนี้จะตัดเลี้ยงพุ่มเล็กเลยนะคะ นี่ดู ดูสิสิ ชึงชึง เดี๋ยวเราไปให้ป๊าป๊าปูเลยต้องข่มหน่อยข่มหน่อย ป๊าป๊าปู ดอกไม้ที่หนูเลี้ยงเองนี่อันนี้ให้พี่นะคะ
โอ้ขอบคุณครับ
Happy Valentine นะคะ ให้พี่ดอกนึงให้ดินดอกนึงพี่ดินมันมีหนามนะพี่ดินระวัง
โอ้โห ขอบคุณครับโอ้โห
มาพี่ดินมายืนจี เอามายืนนี่มายืนตรงนี้นะ
นี่ดอกไม้จากหลังบ้านเลยเหรอเนี่ย
มาดอกไม้ดินจับตรงนี้นะไม่มีหนามข้างบนนี้นะคะโอ้โห นี่คนละดอกนี่ของมาม่าดอกนึงขอบคุณนะคะ
โอ้โห ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ ขอบคุณนะครับ